ครับคุณผู้ชมครับถือว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนนะครับกับ เอ็ม วี เที่ยวไทยมีเฮนะครับหลายส่วนเองออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเนื้อหาอาจจะไม่เหมาะสมนะครับถือว่าเป็นการทำลายวัฒนธรรมด้วยเพราะว่าใน เอ็ม วี นะครับมีการนำตัวละครโขนจากเรื่องรามเกียรติ์นะครับหลายตัวนะครับทั้งทศกัณฐ์นะครับมีนางสีดาคือไปเล่น
ค่ะ
เอ็ม วี นะครับไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับทั้งขี่จักรยานนะครับขับโกคาร์ทหยอดขนมครกก็มีหลายคนมองว่าแบบนี้อันมันไม่เหมาะสมหรือเปล่านะครับเพราะว่ารามเกียรติ์เองก็ถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูงของประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ก็ต้องมีการประชุมด่วนกันคุณผู้ชมคะระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมก็กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดทั้งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมก็เข้ามาร่วมพูดคุยหารือกันมีปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานค่ะพูดคุยกันสองชั่วโมงได้ข้อยุติว่าให้ปรับแก้ไขภาพเนื้อหาบางส่วนให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนายอภินันท์โปษยานนท์ก็บอกว่าส่วนตัวคิดว่าทศกัณฐ์ถือเป็นราชาแห่งยักษ์เป็นตัวละครในวรรณคดีที่สง่างามน่าเกรงขามไม่ควรจับมาทำกิจกรรมหยอดขนมครกขับโกคาร์ทถ่ายเซลฟี่หรือแม้แต่ขี่ม้าบนชายหาดหัวหินแล้วผู้รู้เองเขาก็มองว่าการนำทศกัณฐ์มาอยู่ในฉากควรจัดให้พอเหมาะพอควรมีกาลเทศะแต่ผู้ผลิตอาจจะมองว่าเป็นเรื่องร่วมสมัยเป็นการต่อยอดมรดกวัฒนธรรมทำให้เกิดความน่าสนใจในโฆษณาไม่ได้ลบหลู่ดูแค่เพลินๆอมยิ้มแต่ไม่ได้ถึงขั้นตลกขบขันเชื่อว่าททท.ไม่คิดจะทำลายวัฒนธรรมค่ะแต่ว่าเป็นเจตนาดีอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจในมิติท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแต่อาจจะไม่เข้าใจการนำศิลปวัฒนธรรมมาใช้ทั้งหมดทางกระทรวงเองก็ให้โอกาสททท.นะคะเพราะว่าคงจะไม่สามารถห้ามเผยแพร่มิวสิกวิดีโอนี้ได้ค่ะ
ครับส่วนในมุมของผู้กำกับมิวสิกวิดีโอนะครับคุณบัณฑิต ทองดีนะครับบอกว่าตอนนี้ก็ยอมที่จะแก้ไขนะครับตัดต่อ เอ็ม วี ใหม่แล้วนะครับตัดเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมออกไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นภาพยักษ์ที่เล่นเจ็ตสกีนะครับขี่สามล้อแล้วก็จะส่งให้ทางศูนย์เฝ้าระวังวัฒนธรรมนะครับดูก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับแต่ก็คือมีเงื่อนไขเหมือนกันนะครับคือถ้าตัดต่อแล้วศูนย์เฝ้าระวังวัฒนธรรมพอใจนะครับก็ให้ on air ต่อแต่ถ้าไม่พอใจนะครับคุณบัณฑิตก็บอกนะครับว่าคงแก้ไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับเนื่องจาก footage เองก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ่ายกันมาแค่นี้ถ้าไม่พอใจจะแบนก็ยอมรับนะครับถูกแบนก็คงต้องแบนไปนะครับซึ่งถ้าพูดถึงตัว เอ็ม วี นะครับเที่ยวไทยมีเฮนี้เองคุณนิการครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ให้ทางคุณบัณฑิต
ค่ะ
ทองดีในฐานะนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยนะครับก็ร่วมกันผลิตขึ้นมาครับเพื่อวัตถุประสงค์หลักๆก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนะครับวันนี้เองทางสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ก็เตรียมที่จะเชิญศิลปินแห่งชาติด้านโขนนะครับด้านนาฏศิลป์เนี่ยมาให้องค์ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆด้วยก่อนที่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็จะเปิดเวทีนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับก็เน้นสื่อโฆษณาด้านศิลปวัฒนธรรมมากขึ้นครับ
ค่ะ